เรามีหน้าที่จะต้องถามนโยบายด้านการเกษตรเนี่ยน้องไบร์ท ของพรรคเพื่อไทย พักหนี้3 ปี รายได้ดี3 เท่า ถึงเวลาเกษตรกรไทย หายจนถาวร นี่ ข้อที่หนึ่ง พักหนี้เกษตรกร3 ปีพักทั้งต้นทั้งดอกย้ำเลย
เพื่อจะลดภาระ
ธกส.โปรดฟัง พักทั้งต้นทั้งดอก
เพราะธกส.บอกกำลังรอรัฐบาลอยู่ว่าจะเอาแบบไหนจะพักต้นแต่จ่ายดอกเหมือนเดิมหรือจะพักทั้งต้นทั้งดอกสรุปเพื่อไทยเขาหาเสียงไว้พักทั้งต้นทั้งดอกนะคะ
เพื่อให้ได้ทำหมากินจนลืมตาอ้าปากก่อน ข้อต่อมา50 ล้านไร่ที่ดินทำกิน
แก้กฎหมายจัดหาที่ดินทำกินให้พี่น้องประชาชนทุกคนเร่งรัดออกโฉนดในพื้นที่พิพาท
50 ล้านไร่ ข้อที่3เพิ่มรายได้3 เท่าใน4 ปีแปลว่าวันนี้ถ้าท่านมีรายได้ 10,000 อีก4 ปีท่านจะมีรายได้ 30,000นี่
ค่ะ ด้วยตลาดนำก็คือตลาดโลกต้องการอะไรเกษตรกรไทยจะปลูกสิ่งนั้น
สร้างตลาดเกษตรกรด้วยบล็อกเชน
ลดความเสี่ยงให้เกษตรกรมีกำไรไม่ขาดทุนตกลงราคากันล่วงหน้าผู้ประกอบการมีหลักประกันราคาผลผลิตเป็นธรรม
เอาอีกทีสิ ลดความเสี่ยงให้เกษตรกรมีกำไรไม่ขาดทุน ตกลงราคากันล่วงหน้า ผู้ประกอบการมีหลักประกัน ราคาผลผลิตเป็นธรรม อันนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะ นี่คือการเปลี่ยนโครงสร้างเลยนะ
ค่ะ
สร้างตลาดเกษตรเนี่ย
ใช้บล็อกเชน
เพราะปัจจุบันระบบพ่อค้าคนกลาง และระบบไปตามกลไกราคาเลยใช่ไหม นั่นก็แปลว่าราคาตกก็ซื้อถูก ราคาแพงก็ซื้อถูกเอ้ยซื้อปานกลาง
ค่ะ
อ่ะอันนี้ แล้วก็ยังมีนวัตกรรมเสริมนะ
ทำการเกษตรที่ถูกหลักแม่นยำเพื่อเพิ่มผลผลิตทั้งการเกษตรและการปศุสัตว์ อำนวยความสะดวกการเกษตรด้วยแอปพลิเคชันอันนี้คือนวัตกรรมที่จะเข้ามาเสริมนะคะรวมไปถึงแปรรูปการผลิตอย่างทันสมัยเพื่อเพิ่มมูลค่าอย่างเช่นการใช้นวัตกรรมการแช่แข็งเพื่อคงสภาพความสด
แต่ทั้งหมดนี้เอาลักษณะแอปพลิเคชันเข้ามาเสริมใช่ไหม
ค่ะ
ที่พี่พูดไปมีจริงๆเห็นไหม
เรื่องประมง
ปลดล็อกประมง พลิกฟื้นชีวิตพี่น้องชาวประมงอีกครั้งหนึ่งน้องไบรท์
หนึ่งคือจะรื้อกฎหมายค่ะยกเลิกพรก.ประมง58ผลพวงจากการรัฐประหารโดยทันที2ก็คือจะบังคับใช้พรก.ฉบับใหม่ที่จะทำร่วมกันกับพี่น้องประมงตัวจริงอันนี้คืออยู่ในข้อที่1หรือกฎหมาย2คือจะเจรจาใหม่ก็คือเจรจาข้อตกลง IUU กับ EU ใหม่โดยข้อตกลงต้องไม่เป็นอุปสรรคในการประกอบอาชีพของพี่น้องชาวประมง3คือจะปลดล็อกคือประมงพื้นบ้านขนาดเล็กไม่ต้องขออนุญาตจดทะเบียนได้ฟรี และ 4 จะฟื้นฟูเศรษฐกิจประมงและทรัพยากรทางทะเล ก็คือคืนโอกาสเรือประมงพาณิชย์ไทยที่หายไปกว่า 52% เพิ่มการส่งออกผลผลิตอาหารทะเลฟื้นมูลค่าความเสียหายทั้งระบบที่สูญเสียไปหลายแสนล้านบาทให้กลับคืนมา แล้วก็จะออกมาตรการสร้างทรัพยากรทางทะเลให้ยั่งยืน
น้องไบรท์จำได้ใช่ไหมที่คุณเศรษฐาลงใต้อะตอนก่อนเลือกตั้ง
ค่ะ
ไปพูดแทบจะทุกที่เลย ที่เป็นจังหวัดที่ติดทะเลเพราะมีชาวประมง บอกเลย คุณเศรษฐาเนี่ยทีมงานเตรียมไม่ทัน ทวงคืนความเป็นเจ้าสมุทร เจ้าสมุทร
พรรคเพื่อไทยจะทวงคืนเจ้าสมุทรให้ประมงไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมา กลายเป็นว่าไปทำเกินกว่าที่กฎเกณฑ์ IUU กับ EU เขากำหนด
ค่ะ
จนกระทั่งกลายเป็นว่าเรือประมงเรามีอุปสรรคมากมาย คุณเศรษฐาบอกถึงขนาดว่าต้องนำเข้าอาหารทะเลเอามาแปรรูปอ่ะ
ค่ะ
คือกลายเป็นว่าประมงไทยจับไม่ได้ กลายเป็นว่าต้องนำเข้านะ
ค่ะ
เพื่อจะมาแปรรูปผลิตเป็นพวกกระป๋องกระป๋อง เพราะฉะนั้น จะทวงคืนความเป็นเจ้าสมุทร เจ้าสมุทรท่านผู้ชม ให้ประมงไทยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเนี่ย มันก็จะมีพวกนี้ ที่เราเอาไว้ประกอบกับพิจารณาแล้วก็คาดหวังถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
อ่ะ ว่ากันต่อไป มีไหม จริงๆนะถ้าผมเป็นเพื่อไทยนะ ที่เขียนมาประมาณว่าแซะ เพื่อการโฆษณาเท่านั้น คือถ้าเขาทำได้อะน้องไบร์ท ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าที่พูดมามันจะทำไม่ได้นะ ในแง่ที่ว่าดูเขาเรียกอะไร ความเป็นไปได้อะ ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำได้ขึ้นมานะเที่ยวแซะเนี่ย ให้ออกนโยบายค่อยว่าเขา ไม่นโยบายออกแล้ว เหลือแต่ว่าจะเป็นรัฐบาลเป็นนโยบายรวมรัฐบาลเนี่ยจะเป็นยังไง
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่